สวัสดีครับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเซอร์ไพรส์เนื่องจากว่าผมจะนำทุกๆคนมาชมสถานที่เก็บหอยโข่งแหล่งใหม่นะครับซึ่งผมได้ เจอมาเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผมก็ได้มาเก็บแล้วนะครับรอบหนึ่งซึ่งตอนนั้นนะครับผมก็ได้ไปประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยรังเลยนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นลำคลองเล็กๆนะครับก็ห่างจากบ้านผมประมาณห้ากิโลเมตรเองนะครับซึ่งสถานที่บริเวณแห่งนี้นะครับก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นหอยโข่งใต้นะครับแล้วก็หอยเชอรี่หอยข้าวรวมทั้งหอยขมด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะนำท่านผู้ชมมาเก็บไข่หอยโข่งกันนะครับว่าได้ประมาณกี่รังนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทยอยเก็บไปแล้วนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รังนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยากนำท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับไปเก็บไข่หอยโข่งกันเลยครับไปเลยครับ ลำคลองแห่งนี้นะครับก็ซึ่งถือว่าหอยโข่ง ค่อนข้างเยอะกว่าที่ฝายเก็บน้ำนะครับ จากที่เก็บวันแรกนะครับได้ไป สี่ร้อยกว่ารังนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะครับผมจะเก็บได้ประมาณอีกกี่รังนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ถือว่า ผมก็มีแหล่งหาหอยโข่งอยู่หลายที่ด้วยกันนะครับก็ลูกค้าที่สั่งจองไว้ก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ อย่างนี้ฟักไปแล้วนะครับ หอยข้าวครับ ลักษณะก็ค่อนข้าง เป็นป่าค่อนข้างรกนะครับ เนื่องจากว่า เพิ่งค้นพบนะครับจึงทำให้ พื้นที่บริเวณข้างๆ ก็จะต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นเต็มเลยครับ การเดินเก็บไข่หอยโข่งก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แต่โชคดีที่น้ำไม่ลึกมากนะครับ ประมาณเข่า ดังนั้นก็สามารถที่จะลุยเก็บได้ ทุกรังเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจังหวัดสตูลเราก็ ยังมีหอยโข่งอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับคนในพื้นที่ก็จะไม่ค่อยนิยมเก็บกันนะครับ รังนี้โตมากเลยครับทุกคน สำหรับปัจจัยที่ทำให้ หอยโข่งอาศัยอยู่ ที่นี่อย่างอุดมสมบูรณ์นะครับก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ อย่างเช่น คนในพื้นที่ไม่ค่อยนิยมเก็บนะครับหรือว่าบริโภค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ศัตรูตามธรรมชาติก็มีน้อยนะครับอย่างเช่นพวกนกปากห่างนะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่ บริเวณของภาคใต้นะครับมีเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นนะครับที่นกปากห่างลงนะครับ อย่างเช่นตามแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับก็ แทบจะไม่มีเลยนะครับศัตรูตามธรรมชาติดังนั้น จึงทำให้หอย อาศัยอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ละรังนะครับ หอยวางไข่ไว้ค่อนข้างสูงมากนะครับ เนื่องจากเวลาที่ฝนตกหนักๆนะครับ น้ำก็อาจจะท่วมสูงนะครับ ครับรังนี้เป็นฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังหาที่ สำหรับข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนื่องจากบริเวณตรงกลางนะครับ น้ำก็อาจค่อนข้างลึกนะครับ ตอนนี้ก็เจอ ไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะข้าม จากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือผมต้องรักษา กล้องให้ดีนะครับ เนื่องจากว่า กล้องนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับ สะพานอย่าหักก็แล้วกันนะครับ มาดูกันว่า ฝั่งนี้จะมีเยอะหรือไม่นะครับ เจอเห็ดด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ กินได้หรือไม่ท่านผู้ชมท่านใด ทราบบ้างครับว่านี่คือเห็ดอะไรครับ เยอะเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เจอฝูงหอยข้าวและก็เปลือกหอยโข่งด้วยนะครับ ขึ้นมาอยู่บน พื้นดินเต็มเลยนะครับ แต่หอยข้าวยังบางตัวยังเป็นอยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นอยู่ ไม่รู้ว่าขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ นี่ครับค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ครับเป็นหมดเลยนะครับหอยข้าว การเก็บไข่หอยโข่งในครั้งนี้นะครับ ก็ เหมือนกับการได้เดินผจญภัยในป่าไปด้วยในตัวเลยนะครับ นี่นะครับ อยากจะบอกว่ารกมากจริงๆเลยครับทุกคน เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับครั้งนี้ แต่ก็สนุกดีนะครับ เนื่องจากว่าไข่หอยโข่งค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็ยังมี หอยข้าวแล้วก็ได้พ่อแม่พันธุ์หอยโข่งมาบางตัวด้วยครับ นี่ครับทุกคนหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ได้พ่อแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวครับ ครับสองรังน้ำ จมน้ำไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่เก็บได้ในวันนี้นะครับ เป็น ไข่ที่ค่อนข้างยังอ่อนอยู่นะครับ เนื่องจากว่าหอยได้วางไข่เพียงไม่กี่วันนะครับ ซึ่งไข่แบบนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ เนื่องจากว่าต้องรอให้ ไข่แก่อีกสักนิดนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราส่ง ไข่อ่อนแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ ห่อกันกระแทกทุกรังนะครับ แต่ว่า เวลาที่อยู่ในกล่องพัสดุนะครับ อาจจะได้รับการ กระแทกรังก็อาจจะช้ำได้นะครับ ดังนั้นผมก็จะ ทำการตากแห้งไว้ก่อนประมาณ สองถึงสาม วันก่อนส่งลูกค้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามช่องsatunfarmเพื่อ รอรับชม ข้อมูลข่าวสารความรู้ใหม่ๆได้ตลอดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ